สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการพันเทปพันเกลียวที่สวยงามแล้วก็ถูกต้อง โดยทั่วๆไปเนี่ยคนจะพันเทปพันเกลียวแบบนี้ พันไปหมดเลย แล้วเวลาขันเนี่ยพอขันไปปุ๊บเนี่ย เทปเนื้อมันหนาไปอะไรไปเนี่ยมันก็จะมากองอยู่ มันจะมากองอยู่ที่ปลายๆตรงนี้นะฮะวันนี้ผมจะแนะนำวิธีเทคนิคการพันเทปพันเกลียวที่ประหยัดแล้วก็สวยงามนะครับ การพันก็แค่เอาเทปพันเกลียวเนี่ยมาหมุนให้มันเป็นเส้น พันเข้าไปในร่อง เราต้องใส่ให้มันอยู่ในร่องนะครับ เหตุที่อยู่ในร่องเพราะว่าน้ำเนี่ยมันซึมตามช่วงขยับของเกลียว คือเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยที่ยังไม่มีเทปพันเกลียวออกมาเนี่ยเขาก็ใช้กระสอบป่าน แล้วก็มาหมุนใส่ ยุคนี้จะมีความสะดวกสบายก็คือเป็นเทปพันเกลียวไม่ต้องไปหากระสอบป่านเนี่ยแค่นี้เองนะฮะเนี่ยให้มันอยู่ในร่อง แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว ถ้าเกลียวมันหนามาก เกลียวมันสูงเราก็พันอีกรอบหนึ่งได้ ไม่เป็นไร อันนี้คือเกลียวปกติเนี่ย มันเข้าร่องเราก็คือจบละ ไม่ต้องไปพันหนาๆ แล้วอย่างเนี้ยเวลาเราเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เราใส่ไปในเกลียวแล้วเนี่ย เนี่ย มันจะไม่โผล่ มันจะไม่โผล่ มันจะสวยงามเลยนะฮะ เนี่ย อย่างเงี้ยเหนอะละ เพราะว่ามันอยู่ในร่องมันละเห็นไหมครับ พันเข้าไปสวยงาม ไม่มีเทปพันเกลียวที่ว่าบางทีเราพันอย่างเงี้ยแบบลักษณะอย่างเงี้ยมันจะปิ้นปูดไปอยู่ข้างหลังนะ มันจะไม่สวยงามนะก็เทคนิคง่ายๆฮะที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ